รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Chinese Club by ครูพี่ป๊อป รายการที่จะทำให้ภาษาจีนเป็นเรื่องที่ง่ายสุดๆ ความรู้รอบตัว บทสนทนาที่จำเป็น น้องๆที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย PAT 7.4 รับรองสนุกแน่นอนครับ เพราะนี่คือรายการ Chinese Club by ครูพี่ป๊อป สวัสดีครับท่านผู้ชมน้องๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chinese Club by ครูพี่ป๊อปนะครับก็เป็นรายการเล่าภาษาจีนสนุกๆนะฮะเล่าเรื่องจีนให้ฟังกันวันนี้นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะฮะแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะนิดดาวันนะคะอัศวทวีโชค
และรายการของเราในวันนี้จะเปิดตัวด้วยรูปแบบใหม่นะฮะมาเลยครับภาษาจีนวันนี้
ค่ะ ค่ะพบกับเหมยรื่อจ้งเหวินสือหลินภาษาจีนวันละนิด กับนิดดาวันอัศวทวีโชค
เฮ้ยเดี๋ยวบอกท่าหน่อยดิบอกท่าหน่อยดิ
นี่ไง
เอาใหม่นะหนึ่งสอง
ภาษาจีนวันละนิดไงเดี๋ยวกระเป๋ามีปัญหา
หนึ่งสองสามพูดเอาใหม่ภาษาจีน เอาใหม่ ไงนะ
<laughs> ออกไป
เฮ้ยวันนี้คือทีมงานเราเยอะมากนะครับน้องๆอาจจะไม่รู
ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น้
ว่า ทีมงานเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งกำแพงเนี่ยเข้าฉากเราหมด
เนี่ย เหมามาใช่ไหมเหมากำแพง
นะฮะใช่ เอาใหม่สอนใหม่ภาษาจีนวันละนิด
วันละนิด
ภาษาจีนวันละนิด
วันละนิด
นะครับ每日中文词林
จงเหวินซือหลิน
เอาล่ะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนครับน้องนิดครับ
อยู่ที่กำแพงเมืองจีนค่ะหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าช้างเฉิ
ถังเฉิง
ง
โอ้ทำไมเสียงดูโมโหจังเลย นะคือคำว่าถังนี่แปลว่าอะไรครับนิด
แปลว่ายาวค่ะแล้วมันก็ยาวจริงๆ
ถังนี่แปลว่า มันยาวมากนะครับเพราะว่าภาษาจีนจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคำว่าถังเถิงนี่เป็นชื่อย่อชื่อเต็มเนี่ยเขาเรียกว่าว่านหลี่ถังเถิง
ช้างเฉิง
นะครับคำว่าว่านนี่แปลว่าอะไรครับ
วันก็คือหมื่นค่ะ
หมื่นหลี่นี่คืออะไร
หลี่ก็คือลี้
แล้วลี้นี่ยาวไหมหนึ่งลี้เนี่ย
กำแพงหนึ่งลี้หนึ่งลี้เท่าไหร่หนึ่งลี้เท่าไหร่อะ
หนึ่งลี้ยาวไหม หนึ่งลี้ลี้เนี่ยนะครับมันเป็นระยะทางโบราณนะความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันยาวไม่ถึงโลนะมันจะยาวแบบเกินครึ่งโลมานิดนึง นะครับ
เดี๋ยวฟังแล้วทำไมมันท้ออย่างงี้
แต่ว่า เกินครึ่งโลมานิดนึงไม่ถึงโลนะถ้า บอกกำแพงจีน หมื่นลี้รู้สึกยาวไหมครับกำแพงเมืองจีนหมื่นลี้ยาวไหม
ยาวตอนนี้บอกกี่ลี้ก็ยาวไปหมดเลย
ยาว แล้วถ้าผมบอกว่าเอางี้เปรียบเทียบความรู้สึกนะนี่ลองคิดดูนะกำแพงหมื่นลี้กับกำแพงหมื่นโลอันไหนยาวกว่า
ยาวหมดอะ
ยาวหมดนะ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย หน่วยลี้มันสั้นกว่าโล แต่ถ้าหากว่าลี้ตัวนี้เทียบเป็นโลปุ๊บเนี่ยตัวเลขมันจะลดลงทันที
อืม อืม
มันจะกลายเป็นเหลือแค่กำแพงเมืองจีน 5,000 กว่าโล มันก็ดูแบบ ไม่เท่าไหร่อ่ะกิ๊กก๊อกนึกออกป่ะฮะเราเลยต้องบอกกำแพงเมืองจีนหมื่นลี้ แต่ต้องขอบอกว่ากำแพงเมืองจีนนี่นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้มาจะรู้ว่ามันมหัศจรรย์แล้วมันก็ยิ่งใหญ่จริงเขาไม่ยิ่งใหญ่นี่ภาษาจีนเขาใช้คำว่า巨大ก็ได้
ใช่
หรือ伟大นะครับ伟大คือมันแบบ就是一种伟大的建筑นะครับคำว่าสถาปัตยกรรมนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับนิด
อืมอืม
เฮ้ยนั่งไม่สุภาพเอาใหม่เจียนจู้นะครับคำว่าเจียนจู้นี่คือสถาปัตยกรรม
建筑建筑อืม
นะครับกูใต้เจียนจู้คำว่ากูใต้นี่ก็คือโบราณมันโบราณจริงนะฮะกูใต้เจียนจู้นะแล้วโลกเนี่ยเขายังขนานนามอีกนะครับว่าเป็น军事古代建筑
อืม
นะคำว่า军事นี่ก็คือเกี่ยวกับ military เกี่ยวกับการทหาร เพราะนั้นเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาโดยทหารแล้วก็ใช้เพื่อการทหารโดยเฉพาะเลย นะมันมีอายุนานเท่าไหร่แล้วครับนิดรู้ว่า เก่านะ
นานเท่าไหร่คะ มันเหนื่อย
เหนื่อย ผมว่าให้ภาษาจีนวันละนิดวันนี้เนี่ยภาษาจีนวันละนิดนี่สอนเอานี้ดีกว่าเอาอยากสอนอะไรสอนเลยนะครับนี่นักเรียนของผมเขาอยากฟังอยู่แล้ว
เนี่ย คือจุดเนี้ยมันต้องสอนคำว่า
คำว่าอะไรครับ
เลย
เล่นะฮะคำว่าเล่ตัวนี้เนี่ยนะฮะ สะกดว่าเล่ L E I เล่แปลว่าอะไรครับ
เลยแปลว่าเหนื่อยค่ะสภาพของเรา
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
นะฮะ
พยายามจะซับหน้ายังไงมันก็เอาไม่อยู่
เนาะเนาะ คือหน้าผมกับหน้าน้องนิดตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามัน fresh มากนะครับ
เป็นเมือกอะค่ะ
ใช่ เป็นเมือก ใช้คำว่าเป็นเมือกเลยนะ
เป็นเมือกหน้าเงาแบบเกาหลี
หน้าเงาแบบเกาหลีเป็นสไตล์นะครับเราต้องการให้มันดู real ที่สุดจะเห็นว่ารายการของเรา real มากนะครับนอกจากคำว่าเล่แล้วเนี่ยยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า
เร่อ
อะไรนะฮะ
เร่อ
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 เร่อนี่คือร้อนเรามาในช่วงที่อากาศโคตรร้อนเลย
ไม่แต่มันยังดีที่มันไม่มีแดดนะแต่ขนาดมันไม่มีแดดมันก็
นะฮะ วันนี้ไม่มีแดดใช่ไหม ขนาดไม่มีแดดไม่มีแดดแต่มีหมอกแทนนะครับถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยสวยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะถ่ายดีไหมแต่ว่าไหนๆเรากูสาปีนขึ้นมาแล้วนะครับถ้าไม่ถ่ายนี่ก็เสียจังหวะเสียโอกาสไปน้องนิดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ท่านประธาน ประเทศคนแรกเลยของจีนเนี่ยคนที่สถาปนาประเทศจีนเนี่ยเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาว่า
ให้ความรู้น้องๆหน่อยแล้วเขาชื่ออะไร
เหมาเจ๋อตง
ประธาน นั่นแหละนะครับท่านประธานเหมาเจ๋อตงนะครับใช่นะครับเหมาจู่ฉีนะครับก็
เหมาเจ๋อตง ประธานเหมาของเรานี่เอง จะมีภาพอยู่ในทุกที่ <chuckles>
ทุกที่นะครับในอดีตเนี่ยนะฮะท่านประธานเหมาเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็น symbol เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน
อืม
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยครับ Big Characteristic ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้ว
อืมค่ะ
นะฮะนั่นก็คือโลกยุคปัจจุบันนะครับแต่ก็ยังบอกได้ว่าเป็น character ที่ใหญ่อยู่ก็คือท่านเหมาได้เคยกล่าวเอาไว้ถึงกำแพงเมืองจีนนะครับเป็นสุภาษิตที่คนจีนพูดกันติดปากเลยว่า
ว่า
不到长城非好汉
非好汉<chuckles>
นะครับ เฮ้ยเริ่มมีลมแล้วเริ่มมีลมแล้วเว้ย
แล้วเป็นไง <chuckles> เป็น好汉แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่คำว่า不到长城长城เมื่อกี้เราบอกไปแล้วคือกำแพงเมืองจีนใช่ไหมถ้าหากว่า 不到长城ก็คือถ้าหากว่ามาไม่ถึงกำแพงเมืองจีนเนี่ย
กำแพงเมืองจีน มาไม่ถึงกำแพงเมืองจีน
非好汉คำว่า非ตัวนี้เนี่ยก็คือ เป็นการที่เติม
ไม่ใช่
เข้าไปที่ข้างหน้าคำไหนก็ตามเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น ตรงปฏิเสธตรงข้ามทันที
ปฏิเสธ อืม
เรามาที่คำว่าเขาขั้นก่อนนะฮะ คือตัวหนังสือมันจะขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายมือเอ้ย ซ้ายมือของนิดชี้ตัวหนังสือนิดนึงคำว่าเขาฮั่น
อะไร อ๋อมันจะมีตัวหนังสือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวหนังสือมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะหรือว่า
ตอนนี้มีแต่ตั๊กแตนแมลงปอเข้ามา
ผมก็ไม่มั่นใจขึ้นอยู่กับคนตัดนะมันอาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าชี้ทางนี้ไปมากเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้กลับประเทศไทยกันนะฮะ
หนูเนี่ยเสียวพี่จริงๆเลยเนี่ย <chuckles>
นะฮะ อ่ะเห่าฮั่นนะครับคำว่าเห่านี่แปลว่าดีคำว่าฮั่นเนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในชนเผ่าของจีนต้องบอกว่า
อืมชนเผ่า ที่มีจำนวนมากที่สุด
จีนเนี่ยมีทั้งหมด56ชนเผ่า นะครับ55ชนกลุ่มน้อย1 ชน
少数民族
ช่วย少数民族นะครับแต่ว่ามี大数民族นะครับก็คือชนกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือชนกลุ่ม
汉
ฮั่นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยคนชาวฮั่นเนี่ยจะรู้สึกภูมิใจในความเป็นฮั่นมากถูกต้องไหมฮะเขาก็จะรู้สึกว่าแน่ถ้าเราเป็นชาวฮั่นเนี่ยเรายิ่งใหญ่นะเพราะนั้นคำว่าเขาฮั่นเนี่ยก็จึงเอามาประกอบกันเป็นคำว่า
อ่า อืม <chuckles>
อะไรครับอะไรตลกเหรอ
เหนื่อย
อะไรนะเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยฮัลเล่ ฮัลเล่นะครับคำว่าเขาฮั่นก็จึงหมายถึงลูกผู้ชายตัวจริง
อืม
นะฮะเพราะนั้นคำว่าเฟยเติมเข้าไปหน้าเห่าฮั่นก็คือไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง
อืม
นะครับท่านประธานเหมาก็เลยบอกว่า不到长城非好汉不到长城非好汉คือถ้าหากว่าคุณมาไม่ถึงเมืองจีนเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ใช่
มาไม่ถึงกำแพงเมืองจีน มาไม่ถึงกำแพงเมืองจีน กำแพงด้วย
กำ แพงเมืองจีนนะแสดงว่าคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงเพราะสมัยท่านประธานเหมาเนี่ยนะฮะ การเดินทางก็ลำบากกว่านี้อีก นะครับแต่สมัยนี้เนี่ยนะฮะการเดินทางมากำแพงเมืองจีนก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่านั่งรถมาบางคนก็นั่งกระเช้าขึ้นมาทีนี้พอมันมีกระเช้าขึ้นมาเนี่ยป๊าดนะครับบางคนก็ขึ้นมาถึงกำแพงเมืองจีนได้เลยนึกออกไหมกลายเป็นว่ามันไม่ยากเหมือนสมัยก่อน
อืม
คนจีนเขาก็เลยพูดขึ้นมาอีกคำหนึ่งนะครับเขาบอกว่า长城易到好汉难为อ่ะ
อืม อืม
คืออะไรครับนี่คือเป็นคำที่แต่งขึ้นมายุคใหม่ว่า
ใช่อ่ะ
长城易到คืออะไร
กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนอ่ะขึ้นมาถึงง่าย
ขึ้นมาถึงน่าง่ายนะครับอี้ก็มาจากคำว่า พูดสิเฮ้ยนั่นตัวหนังสือเขาขึ้นแล้ว
容易容易เอาขึ้นแล้วเหรอ
容易นะครับ长城易到นะกำแพงเมืองจีนสมัยนี้จะมาถึง容易简简单单
อืม อืมอืม
就可以上来了นะครับแต่ว่าการจะเป็นเห่าฮั่นหรือว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงน่ะนั่นเวยอ่ะมัน
อืมมันยากที่จะเป็นได
ยากนะครับคือ
้ แต่ตอนนี้รู้สึกแมนมากเลยที่ขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
แมนมาก นะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะพวกเราสองคนนะครับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์นะครับกับน้องนิดนินาวันภาษาจีนวันละนิด
วันละนิด
นะก็ต้อง เก็บแรงจากการถ่ายรายการไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่า
เพราะเราต้องลงไปอีก
เก็บแรงไว้ลง
เออเราต้องลง
เราต้อง
เรา
เดินลง นะครับ我们还是想走下去
อ่า
啊นะไม่อย่างนั้นก็
还是你想待在这里？
我不想待在这儿了热得要命นะร้อน
热得要命。
ร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่หยุดพูดตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องกุนกุน下去อาจจะต้องกลิ้งลงไปแทนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ今天的节目就到此结束下周同一时间再见ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
了，你看现在几点了？
โอ้นี่ภาษาอะไรนี่
去大皇宫。
อย่างนี้
哎，我不管你了。
ผมฟังคุณไม่รู้เรื่องเฮ้ยอย่าขึ้นมาใครขึ้นมาเนี่ยมิเตอร์ผมก็กดเริ่ม35ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่านั้นอาจารย์ไม่มีชาร์จเพิ่ม
看一下。
โอ้โหวัดพระแก้วนี่เองโอเค500 500พระแก้ว500ทุเรียนให้หมดก่อน นี่ก็จบแล้วนะที่จะไปวัดพระแก้วฮ่องกงอะไรนี่ก็ไม่ไปไปนี้ไป ฟังรู้เรื่องไหมไม่มีเว่ยสมาเว่ยสมาเว่ยสมา จะกินไม่กิน
ทำไมพี่ฟังออกว่า为什么？
เฮ้ยใช่
พี่ก็ฟังออก